นะครับแล้วก็มี
แล้วลุงชาประชายังไงเห็นทุกอย่างหมด
พ่อพิทักษ์ ทุกนะครับก็ส่วน
ไม่ต้องไปเรียนเลยเลย
อ่าแต่บางเรื่องไม่ได้บอกไปเลยนะ รับหน้าไปแล้ว
บางเรื่อง
เพชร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 
ตรงตรงนี้นะลูกนะก็กระลอนเนี่ยกระลอนเนี่ย
เรื่องที่ไม่อ่านไม่
ไอ้กระลอนห้าลิตรสิบลิตรทั้งนั้นห้าลิตรนะ
ถ่ายวิดีโอพี่ยอมลุงเลยถ่ายวิดีโอพี่ยอม
หยุดไปเลย
จะถ่ายพวกครับมีเอากล้องโทรศัพท์มือถือมาถ่าย
แล้วก็ตัวโน้ตสั่งไปเป็นการวันนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกเฟซบุ๊กคืนนี้แหละ
ถ่าย
ภาพทั้งหมดเนี่ย
นะคุณอย่าไปถ่ายกันเลยถ้าถ่ายแกแล้วเป็นเรื่องแล้วส่งไปแล้วเป็นเรื่อง
ลุงเลห้าแสนพยอมสามแสน
ถ้าพยายามจะทำเดียวที่อื่น
ฮะ
ถ้าพยายามจะทำเดียวที่อื่น
นั่นน่ะสิ เอ้าขอเวลาห้านาทีพอ
นะ
ห้านาทีพอ
ห้าทีไม่เป็นไร